ออมี่นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องวิธีการทำ KineMaster นะคะ ในการตัดต่อวิดีโอกันนะคะ พอเราเปิด KineMaster มาเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กด Create New ค่ะ เราเลือก 16:9 ถูกต้องแล้วค่ะ มาลองทำตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราใช้นิ้วมือในการเลือกแถบซ้ายขวาได้เลยนะคะ พออย่างนี้แล้ว เราก็ค่อยๆไล่นะคะ เราไม่อยากได้ส่วนไหน เราก็ตัดภาพตรงนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่เอาตรงนี้ เราก็กดไปที่ภาพ เห็นไหมคะ พอกดไปแล้วเนี่ยมีแถบสีเหลืองขึ้น กดกรรไกรเลยค่ะ กดกรรไกรแล้วเราก็เลื่อนภาพนะคะ เราจะให้ถึงตรงไหน สมมุติเราเลื่อนจากตรงนี้เราจะไม่เอา ฉะนั้นเราจะไม่เอาด้านซ้ายมือในการเริ่มภาพนะคะ เราก็เลือก trim to the left คืออันแรกเลยค่ะ ตุ๊บ เห็นไหมคะ ภาพมันจะหายไปละนะคะ เราก็เลื่อนภาพดูอีก สมมุติว่าตรงนี้เราจะไม่เอา เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะไม่เอา คราวนี้มันอยู่ระหว่างกลางถูกไหมคะ มันอยู่ระหว่างกลาง เราก็ต้องแบ่งภาพเป็น2ส่วนก่อน เห็นไหมคะ ตอนนี้ไอ้ข้างหน้ามันหายไปละ ไอ้ข้างหน้ามันจะอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ trim to the left เห็นไหมคะ พอแล้วนะคะ เราก็วิดีโอถ้ามันจะดูดีขึ้นมันจะต้องมีเสียงเพลงเนาะ ใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดเสียงเพลง คือหมายถูกค่ะ มาตัดเสียงเพลงใส่กัน ไปที่ audio นะคะ ปิดเสียงก่อน ฉะนั้นเราก็ไปกดที่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ลำโพงค่ะ ปิดเสียง กดเครื่องหมายถูก ไปแต่ละอันเลยนะคะ เพราะว่าเราแบ่งวิดีโอเป็นช่วงๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำทุกอันนะคะ สังเกตไหมคะอย่างนี้แล้ว เราจะใส่เพลง ไปกดที่ audio ค่ะ แค่เพลงเดียวแล้วเพลงนี้เราไม่อยากได้ เราสามารถไปที่บทเพลงนะคะ เราก็จะลองไปดู ชอบอันไหนเราก็จะกดดาวน์โหลดอันนั้นนะคะ สมมติเราเอาอันนี้ก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ เราก็เจอสักครู่เราก็จะไม่ยอมโหลด ไม่ยอมโหลดนี่เราต้องเช็คอินเทอร์เน็ตของเราดูนะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากดเครื่องหมายกากบาทอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ คราวนี้เพลงที่เราต้องการนะคะ ไปไฮไลท์ Beautiful World นะคะ เพลงโอเคปุ๊บตรงนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาละ พอเราโอเคปุ๊บ ลองดูได้นะคะ อย่างนี้ฟังได้นะคะ เราโอเค เราไปกดกากบาทค่ะ แล้วลองกด play ดูนะคะ พอนี่เพลงมันยาวเกินถูกไหมคะ เรากดเลยค่ะ ไฮไลท์ตรงเพลงนะคะ ไฮไลท์เหมือนเดิมเสร็จแล้ว เห็นแถบสีเหลืองขึ้นนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นเห็นไหมคะ trim หรือ split กดเลยค่ะที่เป็นรูปเครื่องหมายกรรไกร คราวนี้เราไม่ต้องการที่อยู่ด้านขวามือ เรากดอันที่2เห็นไหมคะ trim to the right ปุ๊บ หายไปแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก คราวนี้เราลองดูนะคะ ถ้าเราเปิดเพลงเนี่ย แล้วเพลงมันดังตลอดเนี่ย จนจบแบบ มันไม่เพราะแน่เลย เราก็ไปเพื่อจะทำให้เพลงเนี่ยมันเบาเป็นจังหวะนะคะ สามารถที่จะไปไฮไลท์นะคะ เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม ไฮไลท์ละ แล้วไปกดที่เห็นไหมคะ ใต้ลูกศรถูกด้านขวามือ ที่เป็นเหมือนหยัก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 กดเลยค่ะ เห็นตัวนี้ใช่ไหมคะ ว่าดังของเพลงเนี่ย 100% เรากดที่ตัว 100% เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงช่องเพลงเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงแล้ว แล้วก็จะมีจุดอยู่นะคะ คราวนี้เราก็ไล่เลยค่ะ ไล่มา แล้วเราก็มาเลื่อนอันนี้ลง เห็นลูกศรข้างในไหมคะ เห็นไหม มันจะเริ่มทำเสียงเบาลง มาลองเปิดเพลงดูค่ะเป็นไงคะ เสร็จแล้วอันนี้อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องดาวน์โหลดก่อน เครื่องหมายข้างบนด้านขวามือบนเลยค่ะ สี่เหลี่ยมที่มีลูกศรกดดาวน์โหลดเลยค่ะ เขาจะถามเราว่าเราต้องการอันนี้ขนาดนี้อย่างนี้ไหม เรากด Save Video ได้เลยนะคะ สคริปต์ข้างบนด้านขวามือด้านบนค่ะ เดี๋ยววิดีโอของเราก็จะดาวน์โหลดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ